เจ๊าวันนี้มีพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 39 รูป และพิธีบวงสรวงเจ้าแม่นางนอน รวมทั้งพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อรำลึกถึงผู้เสียสละ ให้กับนายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย และเคยเป็นผู้บัญชาการในเหตุการณ์ช่วยเหลือทีมเยาวชนหมูป่าอะคาเดมีจำนวน 13 คน ตี้ติดอยู่ในถ้ำหลวง ระหว่างวันตี้ 23 มิถุนายน จนถึงวันตี้ 10 กรกฎาคม 2561 นาวาตรีสมาน กุนัน หรือจ่าแซม เรือโทเบรุต บากบารา รวมถึงนายดวงเพชร พรหมเทพ หรือว่าน้องดอม นักฟุตบอลทีมหมูป่า เพื่อเป็นการรำลึกครบรอบ 5 ปีกู้ภัยถ้ำหลวง
11 คุณพระมารดา 12 คุณแม่พระโพสพ 39
อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน จัดเป๋นสถานที่ตี้มีความสำคัญของจังหวัดเจียงฮาย ทั้งในด้านก๋านท่องเที่ยว และด้านประวัติศาสตร์ก๋านค้นหาและกู้ภัย เพื่อจ้วยเหลือ 13 ชีวิตตี้ติดอยู่ในถ้ำหลวง ระหว่างวันตี้ 23 มิถุนายน ถึงวันตี้ 10 กรกฎาคม 2561 ตี้ผ่านมา โดยได้ระดมสรรพกำลัง ก๋านรวบรวมศาสตร์ความฮู้ทางวิชาก๋านหลากหลายแขนง ก๋านใจ๊เทคโนโลยีและอุปกรณ์ตี้เข้ามาจ้วยในก๋านค้นหา ได้รับความร่วมมือร่วมใจ๋จากทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน ทั้งภายในประเทศและก็ต่างประเทศ และจากก๋านร่วมมือร่วมใจ๋จากทุกภาคส่วน ส่งผลเยียะหื้อก๋านปฏิบัติก๋านค้นหาและกู้ภัยประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ในวันตี้ 10 กรกฎาคม 2561
นาคราชเจ้าพร้อมด้วยบริวาร คุณพ่อปู่พญาศรีสัตตนาคราชเจ้าพร้อมด้วยบริวาร คุณพ่อปู่พญาเกล็ดแก้วเพชรภัทรนาคราช
สิ่งที่สำคัญที่สุดของการพัฒนาถ้ำหลวงนะครับ คือการพัฒนาอย่างไรให้มันคงสภาพนี้อยู่ ผมฝันอยู่เสมอว่าอะไรที่เป็นทรัพยากรธรรมชาตินะครับ เป็นอุทยาน เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเนี่ย เราจะต้องอนุรักษ์เอาไว้ให้มันเป็นธรรมชาติอยู่อย่างนั้น สิ่งหนึ่งที่ผมได้กำชับทางกรมอุทยานก็คือว่าขอให้ดูแลเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ทางเดิน ไฟฟ้า แสงสว่าง ห้องน้ำนะครับ ต่างๆ เหล่านี้ให้พัฒนาให้มีศักยภาพ แต่ไม่ได้แปลว่าไปทำอะไรออกมาแล้วให้มันไปขัดกับลักษณะทางกายภาพของถ้ำหรือของบริเวณโดยรอบนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าได้ขอให้ทางจังหวัดนะครับ รักษาสภาพโดยรอบแห่งเนี้ย ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวอยู่ๆ จะไปมีสิ่งปลูกสร้าง จะไปมีอะไรที่ทำให้ไปรบกวนกับธรรมชาติ เพราะว่าคุณค่าของแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ หรือว่าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้ ก็คือการที่มันมีความสวยงามตามธรรมชาติของมันเอง สถานที่แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งใน 155 อุทยานที่เรามีอยู่ทั่วประเทศที่ผมขอให้มีการปิดตัวลงทุกๆ ปีนะครับ จากเมื่อสักครู่ที่ท่านหัวหน้าได้แจ้งให้ทราบก็คือว่าก่อนหน้านี้จะมีการปิดแต่ว่ามันจะก่อนวันที่ 10 กรกฎาคมนะครับ ก็เลื่อนไปเป็นหลังวันที่ 10 เพื่อที่เราจะได้เฉลิมฉลอง แล้วก็ได้มีการระลึกถึงนะครับ มีงานในการที่จะรำลึกถึงการกู้ภัยเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับ ฉะนั้นช่วง 5 ปีที่ผ่านมา เรามีการสำรวจเพิ่มเติม เรามีการรักษาพื้นที่แห่งนี้ไว้ เรามีการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็มีมาตรการต่างๆ ออกมาเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ความสะดวกสบายของนักท่องเที่ยวครับ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช จัดงานรำลึกครบรอบ 5 ปี กู้ภัยถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เพื่อเป็นการรำลึกถึงเหตุการณ์การกู้ภัยครั้งประวัติศาสตร์ และการแสดงความขอบคุณหน่วยงานทุกภาคส่วน ทั้งภายในประเทศและก็ต่างประเทศ ตี้ได้เคยจ้วยเหลือในการปฏิบัติการ ตลอดจนการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนท้องถิ่น โดยมีนายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานในพิธีเปิด ณ อุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน อำเภอแม่สาย จังหวัดเจียงฮาย
แต่การที่จะทำอะไรนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการที่สถานที่แห่งนี้จะต้องอยู่ร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ จะต้องมีการทำความเข้าใจ จะต้องมีการพูดคุยกัน แล้วก็หาจุดที่มันสามารถลงตัวเพื่อที่ว่าไม่ใช่ตะบี้ตะบันเอาแต่อนุรักษ์อย่างเดียว วิถีชีวิต การดำเนินชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั้นจะต้องได้ประโยชน์จากการที่สถานที่แห่งนี้ได้รับการยกระดับเป็นอุทยาน ไม่ใช่ทำเป็นอุทยานแล้วนะครับ ไปรบกวนหรือว่าไปกระทบสิทธิ์ของพี่น้องประชาชน ทำให้เขาเกิดความลำบากในการดำรงชีพ อันนั้นเป็นการพัฒนาที่ไม่ยั่งยืน แนวการทำงานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตลอด 4 ปีที่ผ่านมา คือทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องประชาชนควบคู่กันไปกับการอนุรักษ์ เพื่อที่ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าเมื่อเราอนุรักษ์แล้ว มันจะสามารถรักษาหม้อข้าวใบนี้ของเขาเนี่ยให้อยู่ไปจนถึงลูกถึงหลานนะครับ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้จัดงานครบรอบ 5 ปีกู้ภัยถ้ำหลวงขึ้น เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์การค้นหาและการกู้ภัยครั้งประวัติศาสตร์ รวมทั้งแสดงความขอบคุณทุกหน่วยงานทุกภาคส่วน และประชาชนตี้เคยจ้วยเหลือในการปฏิบัติการ ตลอดจนเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และการหื้อความฮู้ทางวิชาการทางระบบถ้ำ ด้านธรณีวิทยา นิเวศวิทยา การกู้ชีพกู้ภัย เพื่อสร้างความตระหนักฮู้ในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนท้องถิ่น ปัจจุบันถ้ำหลวงได้รับการพัฒนาทั้งทางด้านทรัพยากรธรณี และการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมได้ตั้งแต่โถงปากถ้ำไปจนถึงโถงถ้ำที่ 1 ซึ่งเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ใจ๊เป็นศูนย์บัญชาการช่วยเหลือในเหตุการณ์เมื่อปี 2561 ที่ผ่านมา และต่อไปจะผลักดันหื้อเป็นมรดกของอาเซียนต่อไป ในปัจจุบันก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวไปเยือนถ้ำหลวงอย่างต่อเนื่อง โดยทางกรมอุทยานแห่งชาติได้สร้างอาคารบันทึกเหตุการณ์เป็นถ้ำจำลอง เพื่อบอกเล่าเรื่องราวในการช่วยเหลือทีมหมูป่าอะคาเดมี และยังมีศาลาอนุสรณ์สถาน ซึ่งเป็นผลงานศิลปะที่เกี่ยวข้อง และอนุสาวรีย์จ่าแซม ที่สร้างขึ้นโดยศิลปิน นำโดยท่านอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ ศิลปินแห่งชาติของจาวเจียงฮาย รวมทั้งมีการพัฒนาถนนหนตาง ทางเดิน ไฟส่องสว่าง และข้อมูลระหว่างทาง เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางไปชม และเข้าชมภายในโถงปากถ้ำถึงโถงถ้ำโถงที่ 1 ได้โดยสะดวก จะใดก็ตาม ทางอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวง ได้ประกาศปิดถ้ำหลวงตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 นี้ ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว เนื่องจากการเข้าสู่ฤดูฝน จะเยียะหื้อมีปริมาณน้ำในถ้ำอาจเพิ่มมากขึ้น จะใดก็แล้วแต่ นักท่องเที่ยวก็ยังสามารถเดินทางไปเยี่ยมชมได้ไปจนถึงกลางเดือนกรกฎาคม 2566 นี้ต่อไปได้
เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ยืนขึ้นค่ะ